ได้จักมัดอะป้ามันมาเก็บนี่ เก็บแป๊บเดียวนึง
เก็บแป๊บเดียวได้หาหกมัด
นั่นน่ะหาหกมัดแล้วโอ้ยขอบคุณมากเลยนี่ครับ มันเก็บเงินไปขาย <laughs> สร้างอาชีพแบบเป็นอาชีพเสริมปลูกผักปลูกมีเนาะ
จ้า
แต่ว่าได้ยินคุณป้าบอกว่ายามฝนนี่ ออกดีแม่นบ่
งามฝนนี่ออกดี งามกว่านี้พร้อม
แม่นบ่งามกว่านี้อีกต่างหาก
มันฝนสิลงมาใส่มัน มันสิได้อยู่สม่ำเสมอนะ
อ๋อ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ เป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญา เศรษฐกิจชุมชน และก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆ ไอเดียการสร้างอาชีพครับ วันนี้มาดูการปลูกผักปลังสร้างรายได้ พื้นที่การปลูกน่าจะประมาณสัก10ตารางเมตรประมาณนั้นครับ แต่ว่าสร้างรายได้ได้วันละ200นี่ครับ คุณยายเพิ่นบอกสุดยอดเลยครับนี่ครับ ปลูกง่าย ปลูกเด็ดทุกวัน ยิ่งเด็ดยิ่งแตกครับนี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูไปถามคุณป้าว่ามีวิธีการปลูกยังไง ได้มีรายได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ เดี๋ยวไปถามครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีค่ะ
ปลูกเป็นทอง เป็นเงินเป็นทองกันเนาะ เป็นการทำเกษตรแบบอยู่บ้านๆ
จ้า
ป้าชื่อหยัง
แม่พานอุปไสยจ้า
ปลูกผักปลัง
จ้า
ผักปลังปลูกง่ายบ่ครับ
โอ้ ปลูกง่ายลูก เอาเสียบใส่ขี้ดินแล้วก็เอาน้ำหดแล้วมันก็ติดเลย
โอ้
ปลูกง่ายค่ะ
เริ่มแรกเลยสันครับ ปลูกจังไหน
เริ่มแรกก็เอานี่เหนียวงามันนี่แหล้วนี่
ครับ ครับ
นี่ ตัดแล้วก็เสียบเลยนี่
โอ้
ตัดแล้วก็ไปเสียบใส่ นี่ละบ่ได้ยาก
โอ้ เอาแบบนี้
จ้ะ
เอางามันนี่ปลูกเลย
เอางามันปลูก บ่ได้เอาต้นมัน
โอ้ เสียบดินลงดิน
แม่น เอาเสียบแล้วก็เสียบแล้วก็เอาปูน
เอาตอนเริ่มต้นไหม เริ่มต้นเฮาปลูก
เริ่มต้นเฮาปลูกนี่ 2-3 มื้อ
เมล็ดพันธุ์บ่ ใส่เมล็ดพันธุ์บ่
บ่ค่ะ อันนี้เอานี่ล่ะ
อ๋อ ไปเด็ดเอาจริงๆ เฮาก็มีอยู่แล้ว
แม่น
อ๋อ แล้ว
เฮาก็เด็ดเอาจังซี่ละมา เฮาก็มาเสียบจ้ะ เฮ็ดเป็นแปลงเป็นแปลงไป
ผักปลัง ผักปลังพันธุ์ใหญ่นี่
แม่น
เด็ดยอดเสียบปั๊บลง
เด็ดแล้วก็เสียบปั๊บลง แต่ว่าบ่เอายอดอ่อนเด้ ยอดแก่จังซี่ล่ะที่มัน
อ๋อ ต้องเอายอดแก่ๆ อ๋อ จ้ะ แบบนี้ นี่ครับ จ้ะ นี่
มันแตกออกมาจังซี่
โอ้ย มันละแตกคักงามคักนะ นี่ครับ คุณป้าเพิ่นมีวิธีการปลูกก็คือ เด็ดยอดจากยอดเก่า
จากยอดเก่า
โอ้ เนี่ยเอาเด็ด วิธีการตัดยอด นั่นครับ ตัดแบบนี้เลย ปลูกง่ายๆ จักเดือนเฮาจังได้เก็บผลผลิตนี่
เหมือนมันบ่ได้ฮอดเดือนเด้ลูก
โอ้
บ่ได้ฮอดเดือน
อ๋อ ยอดเขาก็เด็ดไป
จ้าเด็ดไปเรื่อยๆบัดนี้ถ้าเด็ดดูไรทั้งแตกดู
เมื่อ เด็ดดูจะได้ยังแตกตี
แม่น
เนี่ยครับเป็นเงินทองทองได้นี่ซ้ำทองซ้ำมีเงินซ้ำดอกเงินดอกเบี้ย <laughs> เด็ด เวลาป้าไปขาย ป้าพาไปขายนี่ไปขายในตลาด
แม่น
โอ้ตลาดอันนี้เขาไปขายนี่ก็เอาไปว่างเลยมัดละ10 บาท
จ้า เฮ็ดมันละ10 บาท10 บาทก็ว่างขาย
ปลูกเดือนหนึ่งก็แตกยอดนั่นพื้นที่การปลูกของป้าขายได้มือละเท่าไหร่อ่ะ
100 200พู้นแหล้ว
โอ้มือหนึ่งนี่
จ้าได้อยู่200
โอ้มือละ 200มันแตกออกซุมือซุมือ
จ้า โอ้มันขึ้นข้าวเดียวถ้าเราหดน้ำมันน่ะขึ้นข้าวเดีย้ว
โอ คำมันหัวเขาหดน้ำนี่แตกออก
แม่น
ข้าวเดียวเตี้ย
หดน้ำซุมื้อ
การใส่ปุ๋ยใส่หยังได้สันเฮาใส่จั่งใด
ใส่ปุ๋ยคอกอันนั้นลูก
อ๋อ
มันเราปลูกได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่ก็ปุ๋ยคอกมาใส่เลย
อ๋อปุ๋ยเด้พื้นที่การปลูกนี่ประมาณ ผมว่า10ตารางเมตรประมาณนี้แหละ
อืม <laughs>
ได้เป็น200ต่อมือครับแต่ว่าบางวันเฮาก็ประมาณเว้นมือเนาะ
แม่น
เว้นมือเว้นมือ
เว้นมือเว้นมือ
มันจะแตกออกงามมันครับ ผักปังผักปังบ้านเฮามันเป็นผักปังพันธุ์สายพันธุ์บ้านเฮาบ่
สายพันธุ์ใหญ่
มันจะก้านใหญ่
แม่น
ก้านใหญ่แล้วบัดนี้การผสมหมายถึงว่าการปลูกแบบอื่นเฮามีบ่เอาเมล็ดพันธุ์ได้บ่
เมล็ดพันธุ์ก็ได้ เอาเม็ดมันไปหว่านก็ได้แต่ว่ามันนานได้
มันนั่นได้แต่ว่าคันเอาแบบเสียบจับนี่โอ้ยคักแล้ว
แม่น เสียบจ้ำนี่ได้ไว แต่เม็ดพันธุ์น่ะเพื่อสิขายเอามัน นานขึ้น
มันนั่นขึ้นติครับ
แม่น
บ่ได้ใส่สารเคมีหยัง
บ่ใส่แต่ปุ๋ยขี้งัว
ใส่แต่ปุ๋ย บ่ได้ขี้งัวเพิ่นครับบ่ได้ครับขี้งัวหลายๆอย่างเนี้ย แต่ว่าการปลูกนี่คือมาละ10 บาท นั่นเพิ่นได้แล้ว10 บาทครับเห็นบ่ครับ คุณป้าเพิ่นเด็ด ปลูกการปลูกก็บ่ได้ยุ่งยากอิหยังเอาลงจ้ำดินลงติดเลย
บ่ได้ยากอิหยังติดเลย
โอ้ย นี่แหละครับวิถีเกษตรเฮาบ้านเฮา ผักปังใหญ่
บ่ได้มีอันสารเคมีอิหยังนี่ กินได้สบายมากบ่ได้ข้างได้เคียงอิหยัง
เบิ่งพื้นที่การปลูกนี่ครับเห็นบ่ครับมีแค่นี้นี่
บ่ได้หลวงได้หลาย
บ่ได้หลายหยังเลยแต่ว่าหั่น เวลาปลูกก็แล้วมันละแตกออกคัก กาว่านี่ตามเก็บนี่ป้านี่เก็บประมาณ2 มื้อเก็บเทื่อนึง
เดี๋ยวเก็บเทื่อนึง
ปลูกไม่ยากครับผักปังผักปังใหญ่นี่ก็คุณป้าบอกว่าเอาก้านที่มันแก่ๆเสียบลงดินเลยซั่น
อืม
มันก็ติดแล้วก็เป็นเงินเลยไปขายมัดละ10 บาท อันเฮาไปเฮ็ดหยังกินผักอันนี้บางคนเขาเจ้า
บางคนเขาเจ้าก็เอาไปผัดบางคนเขาเจ้าก็ไปลวกบางคนก็เอาไปนึ่ง แล้วแต่ผู้มัก
แล้วแต่ผู้มัก
แม่น
เบิ่งในเพิ่นเด็ดเอาเงินครับ คักแท้ผู้ใด นี่คือผักปลัง ยอดผักปลัง เอาให้ผมจาก30 บาทก็ได้ นี่ เห็นเพิ่นเด็ดก็เลย นี่ครับ เป็นหดน้ำในการรดน้ำในป่าเป็นไง
โอ้ เฮาก็หดนี่ล่ะ จะหดแต่ยามมื้อเช้า
หดแต่ยามมื้อเช้าอย่างเดียว
บ่ได้หดอีกหรอกยามมื้อแลง หดแต่ยามมื้อเช้าอย่างเดียว บ่มีเวลาให้มันปานนั้น
เออ หมายถึงว่าเวลาเฮาหดนี่ หดตอนเช้า
จ้ะ
การใส่ปุ๋ยนี่จักมื้อจั่งได้ใส่ได้
ว้าย ก็พุ้นล่ะ ประมาณ 15 มื้อ
15 มื้อเนาะโอ้
จ้ะ
ปุ๋ยคอกมันบ่เข้มแม่นบ่ มันใส่ได้สู้ได้เลย
จ้ะ
ยอดผักปลังครับ ตรงเนี้ยครับ คักครับ ดูบรรยากาศนี่ครับ ว่าอันเวลามันเป็นดอก หมายถึงว่าคันมันเป็นอันดอกจังซี่ ว่าเป็นหน่วยนี่ หมายถึงว่าเฮาเอาหน่วยให้ไป มันก็สิหล่นลงนี่แม่นบ่
แม่น
โอ้ มันสิหล่นลง
ยามฝนบาดมันก็สิป่งขึ้นมา
ครับ เออ ยามฝนก็แตกโป่งออกมาอีก
แม่น แน่นยิ่งจริง
โอ้
ต้องได้หลกออกได้บาดนี่ค่ะ มัน
เออ มันแน่นติ ได้หลกถอนออก
ได้ถอนออก ไปปลูกใหม่
เออ คักคักคัก ผู้ใด เพิ่นเก็บได้หลายมัดแล้วครับ บางเนี่ยครับ เบิ่งเนี่ย ผู้ใด สุดยอดเลย เบิ่งในยายครับ ดูยาย คุณยายเพิ่นเด็ดผักปลังครับ วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮา ผักปลังนี่เฮ็ดแนวกินหยังได้นะป้า
มีผัด มีลวก มีนึ่ง
เออ
แล้วแต่
แล้วแต่มัก ปกติคนบ้านเฮาก็เอาไปลวกเนาะ แม่น จิ้มน้ำพริก สรรพคุณทางยาหลายเด้ ผักปลัง ป้องกัน
เป็นยาตัวเราจะไว้เนาะ
รักษาพวกป้องกันโรคกันกระเพาะอาหารก็ได้เด้ มันเครือมันเป็นยางเนาะ
มันเป็นยาง แต่ว่าพวกแก้วมันมากมาก
เออ เพราะว่าอันเม็ดมันนี่ก็คันมันหล่นลงก็มันก็ดีได้เป็นขยายพันธุ์ต่อได้ แต่ว่าถ้าแนะนำนี่ป้าแนะนำบอกให้เอายอด โอ้ ต้น ลำต้นแก่ๆ บ่
ต้นแก่ๆ มัน เอาเสียบมันจังได๋
เสียบติดปั๊บโลด แม่น แตกเปลือกโลดติ
แม่น
นี่ครับ เป็นแนวทาง เป็นแนวทางในการปลูกขยายพันธุ์ต้นผักปลังพันธุ์ใหญ่ แต่ว่าผักปลังนี่บ้านเฮานี่ มันมีหลายพันธุ์เนาะ พันธุ์น้อยๆ ก็มีเนาะ
น้อยๆ ก็มีนี่ล่ะ
ยาย เออ เนาะ
แม่ว่าจะเอามาปลูก มันก็ เอ้ย มัน
เออ
ก็สำบายอยู่ ปลูกผักอันนี้
ครับ
บ่ได้ยาก
เนี่ย เด็ดเอาเลย คักคักคัก นี่ ได้จักมัดอะป้า มื้อนี้มาเก็บนี่ เก็บแป๊บเดียวหนึ่ง
เก็บแป๊บเดียวได้ห้าหกมัด
นั่นน่ะ ห้าหกมัดแล้ว โอ้ย ขอบคุณมากเลยนี่ครับ มันเก็บเงิน เก็บเงินไปขาย <laughs> สร้างอาชีพแบบเป็นอาชีพเสริม ปลูกผักปลูกหมี่เนาะ
จ้ะ
แต่ว่าได้ยินคุณป้าบอกว่ายามฝนนี่ ออกดีแม่นบ่
ยามฝนนี่ออกดี งามกว่านี้พร้อม
แม่นบ่ งามกว่านี้อีกต่างหาก
มันฝนสิลงมาใส่มัน มันสิได้อยู่สม่ำเสมอนะมันก็เลย
อ๋อ มันจะสวย
จ้ะ
ยิ่งเอาปุ๋ยใส่แฮงคักแฮงงาม
เออ ไอ้ขี้ฝุ่นใส่แฮงงาม
เออ นี่ครับ สุดยอดเลย เอา ขอบคุณให้หลายป้า
จ้า
เอาไปขายตลาด
จ้า
เออ วันนี้มาซื้อนี่ครับ ผักปลังก็เลยมาแนะนำว่าใครอยากปลูก มีพื้นที่หน่อยๆก็ปลูกได้
แม่น
บ่ต้องใส่หยัง ใส่แต่ปุ๋ยคอกบ้านเฮานี่ สุดยอดเลย อ่ะ ขอบคุณป้าพาน แล้วก็คุณยาย คุณยาย ขอบคุณหลายยาย เออ สุดยอด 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 นี่ครับ ผักปลัง วันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ มาแนะนำการปลูกผักปลัง พื้นที่น้อยๆก็ปลูกได้ นี่ครับ สร้างรายได้แบบบ้านๆ บ้านเรา วันละ 200 คุณป้าบอก เว้นวันเก็บนะครับ สุดยอด ก็อย่าลืมกดติดตามช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ การปลูกผักปลัง สุดยอดเลยครับ ครับ สวัสดีครับ